คณะพ่อแม่ท่านผู้นำชุมชนเฮาพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้ซอย ด้วยบารมีองค์ปู่องค์ย่าได้ปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขจังได้อาบูชาคารวะบุญญาบารมีปู่เฮา เมื่อนี้เด้อดีใจไหลกระดอ ได้ขอปู่เป็นความจริงนะเหมือนกับมีปาฏิหาริย์ซอยบันดาลดอกสู้คำ ปู่ผู้มีใจศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าเฮาเอ๋ยผู้มีจิตเมตตา ปู่ผู้มีปัญญาอันล้ำเลิศ มีภูมิธรรมภูมิรู้ดอกค่อยดูสอดส่อง ตุ้มลูกหลาน บ้านน้องขามเด้อพี่น้อง ตุ้มลูกหลานพี่น้องให้ย่อขึ้นดอกยืนมือ ละแต่ใดมาจนตาบเท่าทุกมือดอกถึงแห่งปัจจุบัน อันตรายบ่ให้มีมาพาน มาพานให้หลีกหนีเด้อไก่เว้น บำเพ็ญศีลเพียรตั้งเป็นพลังอันสูงค่า ปูผู้มีปัญญาอันประเสริฐเลิศล้ำน้ำสู้คำดอกถั่วพอง บารมีสากว้างทางสรรพสิ่งมงคล ปู ยาเฮาเด้อปูเพิ่นดลบันดาลให้เกิดมีตะวีสัม มาละสาธุเด้อหลานมาลำดอกวันนี้เฉลิมศรีให้ดีคอง เมสุพี่พร้อมด้วยพี่น้องอันอันนี้พ่อเจ้าภาพตอนนี้เนาะ <laughs> พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพร้อมด้วยพ่อผู้ใหญ่บ้านพร้อมลูกหลานพี่น้องพร้อมลูกหลานพี่น้อง ได้สมมงปรารถนา ละปู่ย่าเฮาเอ๋ยลูกหลานเด้อแม่นตกไก่อยู่ปากป่าขันใบปู่ย่อนบสาธุเด้อครับ คุณแม่คุณยายเฮาครับ ตุ่มลูกตุ่มหลานเด้อแม่เด้อปู่ตายาบ้านเฮา อ่าพ่อแม่เฮา ผู้เกิดก่อนเนาะกับผู้พาลูกพาหลานได้บูชาคารวะ ละปู่ผู้มีใจเมตตาเปิ้นมีปัญญาอันล้ำเลิศมีภูมิธรรมภูมิรู้ ได้คอยดูสอดส่องไว้พอ ตุ้มลูกหลานพี่น้องเหนือใต้ได้ซาลือแต่ใดมาจนตาบเท่าทุกเมื่อดอกถึงแห่งปัจจุบันอันตรายบ่ให้มีมาพาน มาพานให้หลีกหนีเด้อไก่เว้น บำเพ็ญศีลเพียรตั้งเป็นพลังอันสูงค่า ปู่ผู้มีปัญญาอันประเสริฐเลิศล้ำน้ำโซ่คำดอกถั่วพองนะ บารมีสากว้างทางสรรพสิ่งมงคล ปู่ย่าดลบันดาลให้เกิดมีทวีสัมมาสาธุเด้อหลานมาลำดอกวันนี้เฉลิมศรีให้ดีกอง ฟังลำแล้วให้องค์ปู่เจ้าย่าเจ้าในจงซึ้นดอกพอใจ มงคลใดสีพาเฮืองหงทวีดอกเมื่อนาม ขอจงมาบันดาลป้องผองพยามาพานสาธุการส่วนยิ้มให้หัวยิ้มอิ่มพระไทย อยากได้หยังก็ได้จังแม่เลิศมงคลไผกะวนเวียนมา ไผกะวนเวียนมาไกลไก่เหนือไต ผู้ทุกข์ใจกะมาไหว ผู้มองใจกะมาซอ อยากได้หยัง ย่อมือนบจอกอย่อมือนบจอกอมาวอนไหว ปู่ย่าเฮา ละถือเป็นล้านลูกเต่าให้ปู่เบิงดอกทั้งเงี้ยงได้สมหวังกะไลคนปู่บนดุนพ้นช่วย คอยอำนวยคอยตุ้มเดินทางไกลกับไปเบิง ข้ามทะเลแม่น้ำปูน้ำเป่าดอกลักษา แม่นตกไก่อยู่ปากป่าขันใบปูย่อนบสีประสบสำเร็จดอกเพศภัยบ่มาไกลอันตรายเสียไกลเว้นดอกเห็นจริงแล้วจังว่าย้อนปู เฝ้ารักษาบารมีเพตุ่ม โอ้ยปกห่มให้อยู่เย็น อันตรายให้หลีกเว้นในภพแต่ดอกความสุขกับทั้งผองคนฟังมานางใหญ่ดอกบงล้อม สาธุเด้อ พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพมือนี่เด้อเมสุพี่นามากะได้พร้อมด้วย The Spirit of ชัยภูมิพร้อมด้วยทีมงานพ่อผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายบ้านหนองคำเฮาเด้อขออำนาจบุญกุศล จงดลช่วย โชคอำนวยรวยทรัพย์นับไม่ให้ไว้ สาธุเด้อขอให้เป็นเศรษฐีร้อยล้าน สำราญใจ เปรมหรือไทยไรทุกสุขกมล เบิดสุคนมางานนี้เฉลิมศรีให้ดีกองให้พ่อแม่ เด้อพี่น้อง ขันมาเต่าให้หุ่งเฮือง ให้เหลือง ลาม หุ่งจะ หุ่งเจริญเด้อละเป็น อุ้ยน้อย ละนาม สาธุบารมีปู่ย่าเด้อตุ่มลูกตุ่มหลานตุ่มพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ซอยแม่ผู้ซอยพ่ออบตเฮาเนาะเอาบัดนี้สุดสะเนียนมาเจ้าหน่อย